สวัสดีค่ะ ดิฉัน ดร.บุษรินทร์ ทองมีนะคะ เป็นผู้บริหารของแม่โจ้เนอร์สซิ่งโฮม ซึ่งเป็นศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในจังหวัดเชียงใหม่นะคะ โดยตัวเองเนี่ยก็มีประสบการณ์การเป็นพยาบาลวิชาชีพ และอาจารย์พยาบาลมากกว่า สามสิบ ปีค่ะ ด้วยความที่เป็นพยาบาลนะคะ เป็นอาจารย์พยาบาลที่สอนลูกศิษย์พยาบาล แล้วก็ผู้ช่วยพยาบาล มา จำนวนมากนะคะ แล้วก็ประกอบกับการเห็นปัญหาของผู้สูงอายุที่มีจำนวนที่เพิ่มขึ้นนะคะ ในปัจจุบันประเทศไทยเราก็เข้าสู่สังคมผู้สูงวัยอย่างเต็มรูปแบบ มีผู้สูงวัยถึง สิบ กว่าล้านคนนะคะ แล้วก็ในอีกประมาณ ห้า ปีเนี่ยเราจะเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุที่ ที่มากๆค่ะ ประมาณเกือบ ยี่สิบ ล้านคน ซึ่งปัญหาของปัจจุบันก็พบว่าในแต่ละครอบครัวเนี่ยก็จะเป็นการใช้ชีวิตร่วมกันแบบครอบครัวเดี่ยว ทำให้ ลูกนะคะ ซึ่งเป็นวัยทำงานเนี่ยไม่สามารถดูแลคุณพ่อคุณแม่ซึ่งสูงวัยขึ้น แต่ว่าเขามีความเปลี่ยนแปลงด้านของสุขภาพกาย ซึ่งจำเป็นที่ต้องได้รับการ ดูแลนะคะ จึงได้ มีแนวคิดในการที่จะจัดตั้งศูนย์ดูแลผู้สูงอายุที่มีคุณภาพมีมาตรฐานนะคะ แล้วก็บุคลากรผู้ดูแลเนี่ยเป็นผู้ที่มีมีความรู้มีประสบการณ์นะคะ เพราะว่าเราก็จะคัดเลือกผู้ให้บริการซึ่งจบหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุมีพยาบาลนะคะ ความสุขก็คือเราได้ช่วยเหลือฟื้นฟูนะคะ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ ลูกๆซึ่ง ไว้วางใจให้ทางศูนย์เนี่ยช่วยดูแลก็มีความมีความสุขที่แล้วก็มีความเชื่อถือนะคะ ได้เห็นคุณพ่อคุณแม่ที่ฝากกับทางศูนย์เนี่ยมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดี มีหลายๆท่านที่มาอยู่ที่ศูนย์แล้ว เวลาลูกขอพารับกลับไปเที่ยวบ้านบางครั้งบอกว่าอยากอยู่ที่นี่ เพราะว่าเราเราดูแลแล้วเขามีความรู้สึกว่าอบอุ่นและปลอดภัย มีคนดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ แล้วก็เราดูแลคุณตาคุณยายเนี่ยเหมือนเป็น ญาติของทุกคนที่ดูแลในศูนย์ค่ะ ในทุกครอบครัวนะคะ ก็น่าจะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็ที่สูงวัยมากขึ้น ลูกๆหรือบุคคลในครอบครัวเนี่ยนอกจากจะให้ความรักความเข้าใจกับผู้สูงวัยแล้ว สิ่งสำคัญก็คือการที่ต้องเอ่อดูแลท่านใน ในการดูแลหลายๆมิตินะคะ ทางด้านของสุขภาพกาย สุขภาพจิต แล้วก็การที่ใส่ใจการให้คุณค่ากับผู้สูงอายุในครอบครัวนะคะ เพราะว่า ท่านเป็นผู้ที่มีคุณค่ากับสังคม สังคมไทยเรา ท่านได้สร้างสิ่งต่างๆที่ดีขึ้นในสังคม แล้วก็เมื่อถึงเวลาของท่านที่สูงวัยขึ้น ความสามารถในการดูแลตัวเองลดลงเนี่ย เราก็ควรจะดูแลตอบแทนท่านตามหลักของความกตัญญูในบริบทของสังคมไทยนะคะ ซึ่งในการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยเราก็จะใช้หลักของ ห้าอ มาเกี่ยวข้องนะคะ ตั้งแต่เรื่องของอาหารที่ถูกหลักอนามัยมีคุณค่านะคะ ตามหลักโภชนาการเพื่อสุขภาพที่ดีของท่าน หรือการเอ่อ อที่สองคือเรื่องของอออกกำลังกาย การออกกำลังกายเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยที่ผู้สูงอายุเนี่ยหรือว่าทุกๆคนนะคะควรจะต้องกระทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอให้เหมาะสมกับสุขภาพของแต่ละท่านแต่ละบุคคลนะคะ ซึ่งทางศูนย์แม่โจ้เนอร์สซิ่งโฮมเองเนี่ยมีการจัดกิจกรรมในการออกกำลังกาย การฟื้นฟูบำบัดให้กับผู้สูงวัยเนี่ยวันหนึ่งประมาณ สาม ครั้งเลยนะคะ เพราะว่าเราตระหนักถึงสิ่งนี้แล้วเราก็เห็นเห็นถึงสิ่งเปลี่ยนแปลงดีๆที่เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุนะคะ อย่างเช่นมีคุณพ่อคุณแม่ที่เป็นโรคของอัมพาตครึ่งซีกนะคะ มาด้วยติดเตียงแล้วก็ไม่พูด ไม่พูดเพราะว่ามีปัญหาด้านของสมองในช่วงแรกๆเนี่ยเมื่อมาเข้าโปรแกรมการออกกำลังกาย มีการใช้เครื่องมืออุปกรณ์การออกกำลังกายที่ดีนะคะ ซึ่งเดิมเนี่ยเราก็มีการดูแลฟื้นฟูพื้นฐาน แต่ในปัจจุบันนี้เราก็ได้มีการประสานความร่วมมือกับบริษัท เอ เอส ดี Wellness นะคะ ก็มีเครื่องมือในการออกกำลังกายที่ที่ดีและทันสมัยขึ้น และเห็นผลชัดเจนในการดูแลสุขภาพของผู้สูงวัยค่ะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ นอกจากสองอที่อาจารย์ได้กล่าวไปคือออาหารและออกกำลังกายแล้วก็เรื่องของอารมณ์ อารมณ์เป็นสิ่งสำคัญมากในการดูแลผู้สูงวัย เพราะว่าถ้าท่านอยู่ที่บ้านท่านเดียว แล้วก็ไม่ได้มีกลุ่มสังคมเลยเนี่ย ก็จะทำให้ผู้สูงวัยเนี่ยมีภาวะซึมเศร้า ซึ่งเป็นปัญหาทางด้านจิตใจที่พบสูงมาก ในการอยู่ที่ nursing home นะคะ มีเจ้าที่คอยดูแล แล้วก็ที่สำคัญคือเราจัดกิจกรรมกลุ่มนะคะ เขาก็จะมีกลุ่มมีสังคม มีกิจกรรมหลายๆอย่างที่ทำให้มีการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างกันนะคะ แล้วก็ทำให้มีการฝึกใช้สมองโดยเฉพาะด้านของ cognitive ซึ่งการได้คิดได้พัฒนาต่างๆเนี่ยระลึกถึงสิ่งดีๆในประสบการณ์เก่าๆเนี่ยก็ทำให้ผู้สูงอายุมีความจำมีสิ่งกระตุ้นสมองที่ดีขึ้นนะคะอต่อไปก็คือเรื่องของอนามัยนะคะ การดูแลผู้สูงอายุไม่ว่าจะเป็นที่บ้านหรือสถานที่ต่างๆเนี่ยเราต้องดูแลเรื่องของสุขภาพอนามัยต่างๆ การตรวจเช็คสุขภาพนะคะ ให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีสุขภาพที่ดี หรือตอนนี้ก็ต้องระวังมากๆในเรื่องของภาวะโควิด ที่จะต้องเอ่อควรดูแลท่านให้ปลอดภัยโดยการป้องกันนะคะ ไม่ว่าจะไม่ไปสัมผัสใกล้ชิดผู้สูงวัยใส่หน้ากากหรือการได้รับวัคซีนนะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ที่สำคัญ แล้วก็กิจกรรมก็คืออดิเรกที่ได้กล่าวไปแล้วว่าเรามีการจัดกิจกรรมทางด้านของสันทนาการ ในเรื่องของฟื้นฟูด้านสติปัญญา การการรับรู้ แล้วก็การออกกำลังกายก็เป็นกิจกรรมเป็นอดิเรกเช่นเดียวกันนะคะ จริงๆแล้วยิ่งผู้สูงอายุนะคะเราให้ท่านอยู่นิ่งๆเราทำให้ทุกสิ่งอย่างเนี่ยท่านก็จะไม่มีการพัฒนาหรือว่าการกระตุ้นในเรื่องของการเรียนรู้การคิดนะคะรวมทั้งการใช้กล้ามเนื้อการแค่ตักข้าวเข้าปากหนึ่งคำเนี่ยค่ะจะต้องมีการคิดของสมองว่าจะตักข้าวตรงตำแหน่งไหนมีการควบคุมกล้ามเนื้อนะคะจับช้อนอย่างไรกล้ามเนื้อมัดเล็กแล้วก็ยกเข้าเข้าปากได้อย่างถูกต้องเนี่ยอันนี้คือการฝึกทั้งเรื่องของเอ่อการใช้สมองการใช้กล้ามเนื้อนะคะเพราะฉะนั้น ที่ศูนย์เนี่ยจะมีการประเมินในความสามารถในการปฏิบัติกิจวัตรประจำวันซึ่งเราเรียกว่าประเมิน เอ ดี แอล และประเมิน ไอ เอ ดี แอล นะคะก็เมื่อเราประเมินคนไข้ว่ามีความสามารถในการช่วยตัวเองในกลุ่มใดแล้วนะคะกลุ่มที่พอช่วยตัวเองได้เนี่ยเราจะสนับสนุนนะคะให้ท่านเนี่ยได้ทำกิจกรรมต่างๆโดยมีพี่เลี้ยงหรือว่าผู้ดูแลนะคะเนี่ยคอยที่จะ ดูแลดูแลข้างๆเพื่อป้องกัน อุบัติเหตุต่างๆส่วนในท่านที่ช่วยตัวเองไม่ได้ก็ ดูแลใกล้ชิดนะคะในกิจกรรมต่างๆซึ่งผู้สูงอายุไม่ควรที่จะทำทุกอย่างให้ท่านเพราะท่านเพื่อเป็นการพัฒนาสติปัญญาและกล้ามเนื้อค่ะ
ก็ถ้าสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณดร.บุษรินทร์มากนะคะ ที่ให้ทั้งแนวคิดข้อควรหลักการที่จะเอาไปปฏิบัติสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งมีความตั้งใจที่อยากจะพัฒนาให้ผู้สูงอายุเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ